สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology อี พี นี้จะนำเสนอบทสรุปการเงินของคุณในช่วงไตรมาสที่สามนะคะ คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนจะมีบทสรุปอย่างไรไปรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับลัคนาพฤษภนะคะ มาดูเรื่องการเงินในไตรมาสที่สามกัน เราจะดูสองแบบนะคะ แบบแรกก็คือดาวที่ลอยอยู่ในภพการเงินแล้วทำมุมสัมพันธ์ แบบที่สองก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพุธนะคะ มาดูดาวที่ลอยอยู่ในภพการเงินแล้วทำมุมสัมพันธ์ก่อน ในเดือนกรกฎาเนี่ยจะมีอาทิตย์ศุกร์ ซึ่งดาวสองดวงนี้ดี เป็นดาวคู่สมพล ก็คือมันเป็นเรื่องของการได้เงินมาจากการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ เป็นสิ่งที่ต่างคนต่างได้ เพราะเป็นดาวคู่สมพล ดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพ พันธุนะคะ ทำให้อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการพูดคุยตกลงกันภายในครอบครัว เรื่องของหนี้สิน เรื่องของการกู้ยืมเงิน หรือนำทรัพย์สินของคุณไปรีไฟแนนซ์ หรือว่าได้โอกาสในเรื่องของการเช่าทรัพย์สินนะ เช่าคอนโด มีคนมาเช่าสำนักงานอะไรอย่างนี้เป็นต้น คือมันเหมือนมันเป็นการแลกเปลี่ยน ในด้านการเงินกับพันธุคือครอบครัว ญาติพี่น้อง และทรัพย์สินของเรานะคะ ศุกร์เนี่ยจะอยู่ถึงแค่วันที่เก้ากรกฎาคม เพราะฉะนั้นใครที่จะรีบทำแบบนี้นะคะ การรีไฟแนนซ์หรืออะไรก็ตามหรือติดต่อครอบครัวเนี่ยนะคะ ควรจะทำในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ก็คือถึงวันที่เก้ากรกฎาคม หลังจากนั้นแล้วอะค่ะ ดาวศุกร์ก็จะโคจรออกไปเหลือแค่ดาวอาทิตย์ ทำให้หลังวันที่เก้ากรกฎาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะมาให้คุณอยู่ในภพการเงินอยู่นะคะ อาทิตย์ถ้าพูดถึงเรื่องของคติตามหลักโหราศาสตร์ ยศศักดิ์หลักฐานให้ทายดาวอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเงินที่ได้มาจากนะคะ การทำงานในลักษณะงานประจำ หรือคนกลุ่มข้าราชการ คนกลุ่มที่เป็นผู้นำนะคะ ถ้าเราไปดิวไปติดต่อเขาในช่วงเวลานี้ค่ะ ก็จะเป็นโอกาสในเรื่องของการทำเงินได้เหมือนกัน หรืออาทิตย์ก็คือเรื่องของตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งหน้าที่บางคนได้เงินนะคะ เงินจากแบบการไปออกประชุมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือได้เงินจากตำแหน่งของเรานะคะ เป็นเงินตำแหน่งรวมถึงอาทิตย์น่ะเป็นดาวธาตุไฟ ไฟในลม เงินร้อนนะ เงินได้มาก็ไปไวเหมือนกันนะคะ อันนี้ แต่ก็มองว่าเดือนกรกฎาคมถือว่าการเงินโดดเด่นนะคะ มาดูในเดือนสิงหาคม ในเดือนสิงหาคมเนี่ยไม่มีดาวกุมแต่มีดาวที่เล็งนะคะ ดาวเกตจะมามีอิทธิพลเล็งในช่องการเงินเนี่ยในวันที่สิบสามสิงหาคมนะคะ เกตคือเรื่องของบุญกุศลนะคะ โชคช่วยเรื่องเงิน อ่า มีโอกาสได้เงินแบบฟุกๆหรือเปล่านะคะ แต่ว่าดาวเกตย้ายมาวันที่สิบสามสิงหานะ ก็จะเป็นงวดสิบหกสิงหา เรื่องของเงินฟุกๆนะคะ บางทีไปทำบุญได้เลขมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไปงานบุญ อ้าว อยู่ดีๆก็แบบว่ามีคนติดต่อให้งานทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องของงานบุญดาวเกตบุญกุศลนะคะ โชคช่วย เกตเป็นเรื่องของออนไลน์ ก็จะทำให้ คุณมีโอกาสนะคะในเรื่องของการหาช่องทางใหม่ๆแล้วกันนะคะบางคนอาจจะเริ่มเข้าไปทำในเรื่องของพวกเปิดร้านค้าขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำสื่อออนไลน์ต่างๆมากขึ้นนะตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมแล้วก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะช่วยเหมือนกันนะคะให้คุณได้ในเรื่องของการเงินด้วยรวมถึงเกตคือเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมดีไซน์ไอเดียความสร้างสรรค์น่ะยิ่งสร้างสรรค์มากเท่าไหร่นะคะก็จะยิ่งทำให้เกิดได้เงินมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองรวมถึงเรื่องของต่างประเทศด้วยอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะคะในเดือนสิงหาคมไม่ได้โดดเด่นเท่ากับเดือนกรกฎานะคะเพราะว่าดาวไม่ได้กุมแต่ดาวเล็งคือมีอิทธิพลว่าเราสามารถหาเงินได้จากช่องทางของดาวเกตนั่นเองมาดูในเดือนกันยายนนะคะเอาเป็นว่าช่วงปลายสิงหาแล้วกันนะคะปลายสิงหาไปจนถึงเดือนกันยาเนี่ยดาวจะมีการย้ายเยอะเหมือนกันนะเลยทำให้มุมดาวมันเปลี่ยนไปอย่างในปลายเดือนสิงหาคมอะค่ะจะมีมุมดาวถึงนะคะเป็นจตุสไดนะคะจะมีดาวอยู่ในภพการเงินนะคะภพปุตตะภพลาภะภพมรณะซึ่งบอกชื่อแล้วเนี่ยก็จะเป็นชื่อที่ไปในทิศทางที่ดีการที่จะมีมุมจตุสดายเนี่ยทำให้เกิดเรื่องของความเข้มแข็งนะคะของมุมดาวแล้วพอมาสัมพันธ์ในเรื่องของการเงินด้วยค่ะก็เลยทำให้มันเป็นช่องทางหรือมีโอกาสมากขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะอย่างที่บอกตอนแรกว่าสิงหาเนี่ยมันเหมือนคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับดาวเกตใช่ไหมคะถ้าเกิดคุณทำเรื่องของโลกออนไลน์อย่างเงี้ยพอคุณทำทำไปแล้วพอปลายเดือนนะคะมันจะเริ่มผลิดอกออกผลเพราะว่ามันจะมีดาวมาทำมุมสัมพันธ์นะคะอย่างดาวอังคารราหูศุกร์ซึ่งเป็นดาวสัมพันธ์ดีหมดเลยนะคะเป็นดาวคู่ธาตุลมเป็นดาวคู่มิตรนะคะมีดาวเกตมาเร่งช่วยทำให้เรื่องของการต่อยอดเรื่องของแบบลูกค้าอยู่ดีๆพอเปิดร้านปุ๊บนะคะโหลูกค้ามาเลยได้แบบว่าทำงานทำเงินอะไรได้แบบดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมองว่าเป็นมุมดาวที่ดีนะแต่มาจากดาวเกตไงเหมือนดาวเกตเขามาตั้งตัวรอไว้ก่อนนะคะซึ่งลองดูนะคะคุณคุณสามารถไปทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ต่างชาตินะคะการทำแบบไอเดียสร้างสรรค์ เอ่อ เรื่องของงานบุญงานกุศลนะคะก็ช่วยนะรวมถึงเรื่องของการเดินทางด้วยเพราะว่ามีดาวอังคารดาวราหูเป็นดาวคู่ธาตุลมนะคะสัมพันธ์ถึงด้วยนะในช่วงปลายเดือนนี้บางทีเราไปออกบูธหรือเราเดินทางติดต่อเจอลูกค้าไปมาหาสู่ลูกค้าคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นการเหมือนเพิ่มโอกาสให้กับเรื่องของการได้เงินของเรามาเหมือนกันนะคะบางทีไปทำงานบุญอยู่ดีๆคนก็ยื่นลอตเตอรี่ให้ได้ได้โชคจากเด็กอะไรเงี้ยเออมันเหมือนมันมีช่องทางนะในเรื่องของการเงินค่อนข้างดีนะคะช่วงปลายปลายสิงหาต่อกันยานะคะในช่วงปลายกันยาเนี่ยนะคะดาวขยับละนะคะดาวขยับคราวนี้นะคะดาวอังคารเนี่ยเจอดาวเกตดาวศุกร์ดีแต่ดาวอังคารเจอดาวเสาร์แสดงว่ามันก็จะมีเรื่องของดาวคู่ที่ดีและดาวคู่ศัตรูทำให้การเงินเนี่ยครึ่งๆกลางๆแล้วกันนะคะมองว่าปลายเดือนนะคะมันก็อาจจะมีเรื่องของ รายจ่ายนะปัญหาการเงินสภาพคล่องบ้างนะคะเพราะว่าดาวมุมตรีโกณเนี่ยเป็นมุมตรีโกณที่เป็นตรีโกณเท่ากับคือไม่ดีไม่เสียนะคะเพราะว่าลอยอยู่ในภพการเงินภพอริภพกรรมะเนี่ยมันก็มีชื่ออริใช่ไหมคะแปลว่าหนี้สินอุปสรรคศัตรูปัญหาการใช้จ่ายอะไรเงี้ยแต่ก็มีดาวที่ดีก็คือนะคะมีดาวเกตเล็งอยู่ บุญช่วยบุญกุศลช่วยให้มีเรื่องของศักยภาพหรือช่องทางในการทำมาหากินแต่มีรายจ่ายไหมก็มีรายจ่ายทำงานอาจจะได้ ยังไม่เยอะนะคะบางทีเปิดร้านออนไลน์ลูกค้าซื้อละแต่เงินยังไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มองว่าปลายเดือนกันยายนนะมันจะครึ่ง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 กลางๆพอมาผนวกรวมแล้วนะคะชิต้าให้ถ้าเป็นดาวลอยสัมพันธ์เนี่ยในเรื่องของการเงินของคุณนะคะชิต้าให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามีเสียอยู่นิดเดียวคือช่วงยี่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยค่ะที่มันแบบดูไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ไม่ได้แบบร้ายจนเกินไปนะคะการเงินโอเคนะในช่วง quarter ที่สามเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนบ้างว่าดาวเจ้าเรือนเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณบ้างนะคะสำหรับคนพฤษภดาวการเงินเนี่ยคือดาวพุธลอยอยู่ในภพสหัชชะเนี่ยนะคะเป็นการลอยแบบผิดปกตินะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยวงโคจรของท่านคือหนึ่งเดือนหนึ่งช่องราศีแต่ว่าลอยอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาแล้วก็จะลอยต่อไปจนถึงแบบสิ้นสิงหาคมทำให้ดาวการเงินเราอะค่ะไปแช่อยู่ในภพสหัชชะที่แปลว่าสังคมการติดต่อการพูดคุยไปจนถึงเดือนสิงหาสองเดือนเลย เงินเราอะจะไปสัมพันธ์กับการติดต่อนะแต่ไม่ใช่การทำงานเพราะว่าอย่างในเดือนกรกฎาคมเนี่ยค่ะ ดาวพุธจะมีมุมสัมพันธ์นะกับดาวอังคารและดาวราหู เป็นเกณฑ์ของดาวนะคะซึ่งดาวอังคารและดาวราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรู ทำให้นะคะเงินที่เราจะได้จากการทำงานเนี่ยมองว่ามันอาจจะมี อุปสรรคยากนะคะหรือ ไม่ค่อยได้กำไรอ่ะบางทีเราขายของอะค่ะลูกค้าต่อแล้วต่ออีกขายหรือพูดแล้วไม่ค่อยคุ้มทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นเหมือนเงินน่ะจะไม่ค่อยได้มาจากการทำงานสักเท่าไหร่นะคะแล้วดาวพุธก็สัมพันธ์กันกับดาวอังคารนะคะมันมีเรื่องของแบบหนี้สินที่เราอาจจะพอได้มาต้องจ่ายออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะการเงินมันก็จะมีเรื่องของคู่ศัตรูอยู่แต่ก็มีตัวช่วยนะในเดือนกรกฎาคมดาวพุธเจอดาวศุกร์เจอดาวอาทิตย์เจอดาวเกตนะคะซึ่งเป็นดาวที่สัมพันธ์ดีเหมือนบางอย่างก็เหมือนโชคช่วยอ่ะบางทีงานไม่เข้าเลยแต่อยู่ดีๆก็เอ้ยมีโชคนะคะเจ้านายให้อ่าหรือ คุณพ่อให้อะไรเงี้ยหรือไปติดต่อที่ไปไปเป็นนายหน้าคุยคุยกันไว้นานแล้วหรือคุยกันกับเพื่อนเอาไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนออกให้เพื่อนเลี้ยงหรืออะไรคือมันเหมือนมันก็จะมีตัวช่วยในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะมาจากกลุ่มสังคมที่คุณเข้าไปสัมพันธ์นั่นเองนะคะเพราะว่าดาวการเงินลอยอยู่ในภพสหัชชะบางทีเราติดต่ออะไรกันกับใครไว้เขาก็มาช่วยในช่วงที่เราต้องการเงินนะคะอาจจะเป็นแบบการติดต่อเรื่องของแบบบ้านเนี้ยค่ะบางที ปล่อยแบบให้เช่านานละไม่ได้สักทีเออนายหน้าติดต่อมาบอกว่าได้ในช่วงนี้แต่มันไม่ใช่เงินจากแบบการงานอะไรเงี้ยเพราะการงานดาวพุธกับดาวราหูโคจรสัมพันธ์กันมันเป็นเรื่องของการขัดแย้งคู่ศัตรูถูกปล้นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่ค่อยได้ได้ยอดเท่าไหร่นะอะแต่เงินจากการติดต่อพูดคุยกับคนในครอบครัวกับญาติพี่น้องเรื่องบ้านเรื่องทรัพย์สินได้นะคะดาวพุธเจอดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวตัวเราด้วยนะคะบางทีเราอาจจะออกไปเขาเรียกอะไรออกไป present น่ะบางทีเราเราไปเป็นคนที่ไปรีวิวคือ present น่ะทำตัวแบบว่าเฉิดฉายเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับ job ไปเป็นพรีเซนเตอร์ไปถ่ายแบบถ่ายโฆษณาหรือตัวเองก็ไปเป็นนายหน้าก็ได้นะคะก็มองว่าอันเนี้ยโดดเด่นเลยมองว่าในเดือนกรกฎาคมถึงแม้มันจะมีดาวคู่ศัตรูแต่มันก็จะมีดาวที่คอยอุ้มนะคะดีสามเสียสองก็เลยมองว่าดีนะคะกรกฎาเนี่ยให้ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูเดือนสิงหาเดือนสิงหาเนี่ยนะคะอาจจะหนักหน่อยนะคะคือช่วงแรกอ่ะมันยังโอเคที่ว่าดาวเกตยังโคจรสัมพันธ์อยู่นะมันเหมือนว่ามันต่อเนื่องมาจากเดือนกรกฎาค่ะสิ่งที่เราเคยไปติดต่อสัมพันธ์หรือใครที่เคยช่วยเราเขาก็ยังช่วยเราอยู่แต่อาจจะไม่ได้ช่วยตลอดเดือนเพราะว่าดาวเกตค่ะจะโคจรย้ายออกช่วงกลางเดือนนะคะทำให้ดาวพุธกับดาวราหูจะโคจรสัมพันธ์ถึงอะค่ะส่วนดาวอาทิตย์ก็จะย้ายออกช่วงกลางเดือนเหมือนกันนะคะเลยพอตั้งแต่กลางเดือนสิงหามันอาจจะมีเรื่องของปัญหารายได้นะคะที่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่จากการทำงานแล้วบางทีเราติดต่อคนอื่นไปอะค่ะเหมือนไม่ค่อยดีเท่ากับเดือนกรกฎาคมสักเท่าไหร่นะคะก็เลยมองว่าในเดือนสิงหาเนี่ยนะคะให้เป็น C แล้วกันนะเกรด C ก็เอาเอาไปสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองของเราเหมือนกันนะคะมาดูเดือนกันยายนนะคะในเดือนกันยายนเนี่ยดาวการเงินโคจรย้ายละหลังจากที่โคจรแช่อยู่ในช่องสาชะนานละท่านเดินโคจรเป็นปกติแล้วนะคะอยู่ในภพพันธุทำให้การเงินเราต้องไปสัมพันธ์กับเรื่องของพันธุพันธุคืออะไรบ้านรถที่ดินครอบครัวมีการติดต่อพูดคุยกันภายในบ้านแล้วดาวพุธเนี่ยก็จะสัมพันธ์กันกับดาวเสาร์นะคะเป็นดาวคู่ที่ดีนะมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคะก็คืออาอาจจะได้โชคนะคะจากเรื่องของทรัพย์สินของคุณนะคะหรือมีการตกลงพูดคุยกับคนภายในบ้านให้มาช่วยกันทำงานนะคะอย่างบางทีอ่ะเลิกจ้างลูกน้องแล้วกันอ่ะเธอมาช่วยฉันคนในบ้านเอาพี่เอาน้องมามาช่วยกันทำงานแทนก็เลยเป็นการแบบลดภาระค่าใช้จ่ายได้อย่างนี้ก็นะคะหรือว่าบางทีงานช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยเพราะราหูยังสัมพันธ์กันกับดาวพุธนะคะเป็นเกณฑ์หกอยู่นะคะก็เลยแบบงานช่วงนี้แบบรายได้ไม่ค่อยดีเลยอะแบบลูกค้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอ่ะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวทางบ้านคอยช่วย support นะอ่ะให้ยืมก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบไม่มีค่าผ่อนรถผ่อนบ้านอ่ะที่บ้านก็จ่ายให้หรืออะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนการแลกเปลี่ยนกันนะคะกับคนในครอบครัวนะคะหรือเรื่องของทรัพย์สินของเราเพื่อเอาไว้ใช้ ทำงานนะคะ หรือเพื่อเอามาส่งเสริมในเรื่องของการเงิน ทีนี้ราหูเนี่ยนะคะยังทำมุมสัมพันธ์นะคะในเรื่องงานของคุณนะคะ ยาวไปคือจริงๆตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยาตุลาเนี่ยราหูมันมีอิทธิพลหมดเลยเจ้าเรือนการงานทำให้เรื่องของการเงินเราอะค่ะมันค่อนข้างตึงตัวในงานที่เราทำอะมันอาจจะแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเปลี่ยนลูกน้องหรือลูกค้าไม่คงที่มีค่าเดินทางตรงนั้นตรงนี้มากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนมันมันเรื่องงานมันไม่ค่อยเอื้อในเรื่องของเงินสักเท่าไหร่แต่ในเดือนกันยายนเนี่ยดาวเสาร์นะคะซึ่งเป็นตัวแทนของภพเจ้านายเนี่ยมาลอยอยู่ในภพการงานแล้วสัมพันธ์ดีเหมือนงานเราไม่ค่อยดีหรอกแต่ถ้าเกิดคุณทำงานในในองค์กรเนี้ยแต่นายอาจจะช่วย support เราหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการอย่างเงี้ยค่ะเออลูกค้าไม่ค่อยดีเลยแต่อยู่ดีๆก็อาจจะได้ ได้ผู้ใหญ่ในบ้านแบบคอย support หรือคนที่เป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้า ที่เป็นเจ้าใหญ่อะที่เราเป็นแบบ พึ่งเขาอะค่ะเขาก็อาจจะมาให้คุณหรือให้ประโยชน์เราในช่วงนี้ค่ะมันเหมือนมันมีตัวช่วยเข้ามาแล้วกันนะคะ เพราะดาวเสาร์เนี่ยมาช่วยนะคะในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยดาวพุธก็จะย้ายอีกละเป็นการเดินเร็วเห็นไหมคะว่าเดือนกันยายนน่ะย้ายสองราศีเลยนะ ย้ายจากภพพันธุมาย้ายเข้าสู่จุดปุตตะพอย้ายมาเข้าสู่จุดปุตตะทำให้เล็งกับราหูอย่างชัดเจนแล้วก็ถึงดาวอังคารด้วยนะคะอันนี้มันเป็นมุมดาวนะเป็นมุมจตุสดัยอะค่ะซึ่งจตุสดัยเนี้ยจะไปสัมพันธ์นะคะกับคำว่าปุตตะลาภะมรณะกดุมภะนะคะเลยทำให้เรื่องของการเงินวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนอ่ะมันเหมือนมันมีโอกาสได้ทำอะไรบางอย่าง เพราะดาวการเงินมีดาวอังคารลอยอยู่นะคะ มันเหมือนมันมีโอกาสในเรื่องของการงานแต่มันก็จะมีรายจ่ายก็อาจจะเป็นไปได้ว่ารายจ่ายเนี้ยมาจากภพปุตตะคือลูกค้า บางทีเราทำอะไรใหม่ๆอ่ะลูกค้ายังไม่จ่ายเงินเราสักทีอ่ะทำออนไลน์ไงไม่จ่ายสักทีได้รับของไปแล้วรออยู่นะยิ่งถ้าเกิดคุณทำแบบพวก Shopee Lazada ยังไม่ถึงดีลเขาไม่จ่ายเงินให้ไงมันมีโอกาสได้เงินแต่เงินไม่เข้าสักทีนะคะหรือเป็นเรื่องของลูกน้องนะคะลูกน้องของคุณอาจจะเข้าๆออกๆเป็นช่วงที่คุณทำอะไรบางอย่างแล้วพอรับเขามาเขาเข้าๆออกๆหรือเขายังทำงานได้ ไม่ค่อยดีอ่ะทำให้จากที่เราควรจะได้เงินใช่ไหมกลายเป็นว่าอ้าวทำไม่ดีสั่งของผิดคำนวณผิด ฉันเลยเสียเงินเพราะอะไรลูกน้องนะคะก็คือภพปุตตะนี่แหละนะคะที่จะเจอดาวราหูนะคะมาเล็งนะคะทำให้เงินเราเสียไปนั่นเองรวมถึงการเสี่ยงโชคนะ การเสี่ยงโชคเนี่ยยี่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยต้องระวังเลยเพราะว่าดาวการเงินเจอทั้งดาวอังคารดาวราหูซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะทำร้ายนะทำให้การลงทุนการเล่นหวยหุ้นต่างๆอ่ะจากที่คุณอาจจะเคยได้ก็ได้ใช่ไหมคะที่บอกว่ามันเหมือนมันมีโชคหรือบุญช่วยคุณก็อาจจะคิดว่าเอ้ย ได้อีกแน่เลยคราวนี้อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าพอลงทุนในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยนะคะเสียมากกว่าได้ ปุตตะแปลว่าเรื่องสนุกสนุกนะบางทีคุณอาจจะ ใช้เวลาช่วงนี้นะคะไปแบบพักร้อนเที่ยวเล่นเสียเยอะเลยนะคะบางทีไปแล้วมันอาจจะมีงานงอกอ่ะ <laughs> คือจ่ายเพิ่มนะคะ ก็จะเสียเยอะเหมือนกันนะคะปุตตะคือเรื่องของลูกหลานบริวารทำให้เราเสียเงินนะคะได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเป็นการเสียแบบเยอะนะเพราะว่าดาวพุธเจอราหูดาวพุธเจออังคารถึงจะมีดาวเกตแต่ก็สู้ดาวคู่ศัตรูไม่ได้คือศัตรูเยอะกว่านะคะอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะทีนี้พอเดือนกันยายนให้เกรดก็ตีไปว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่ามีกลางๆกับมีเสียเนาะตีไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าพูดถึง overall นะคะใน เกษตรเจ้าเรือนก็คือดาวพุธเนี่ยชิต้าให้ทั้งหมดก็ รวมกันนะคะสามเดือนถัวๆไปนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเหมือนดีเดือนเดือนกรกฎานะคะแล้วก็สิงหากันยามันก็จะมีแบบเงื่อนไขนะอ่าถ้างั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในช่วงเดือนสิงหากันยาโดยเฉพาะ ยี่สิบเอ็ด กันยาเป็นต้นไปค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายใน อี พี นี้สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ